สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ แต่ดอกงามๆ เป็น โอ้ย หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะ สะออนบ่ โอ้ย เหลืองๆ แม่นเบิดค่ะพี่น้องจ๋า พู้นขึ้นไปพุ้น แม่นเบิด ป๊าดโธ่ จั่งใด๋สิเก็บไหวนี่ หลายคักหลายแน่ ดอกสีนี่ก็มีเนาะ พุ้นน่ะ ตายตาย ตัดขาไปพร้อมได้มื้อนี้ โอ้ย หาเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เลย
อยากแต่ดอกใหญ่ว่ะ
เออ ดอกน้อยก็ปล่อยไว้นี่เลย เด้อ หลายคักหลายแน่ บาดแล้วเนาะ โอ้โห
โอ้โห คุณน่ะ งามคัก
เกิดคักเกิดแน่ โอ้ย สะออนนะ คุณน่ะ อยู่ใต้ใบไม้ก็เยอะ เอ้า คอหัก นี่ งามๆ ทั้งนั้นเลย